สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาแกงฟักใส่ซี่โครงหมูนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำการโขลกพริกนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมตะไคร้นะคะ โขลกรวมกันเสร็จแล้วเราก็มาใส่ในหม้อเลย หลังจากที่เราใส่เครื่องนะคะลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็ตามด้วยหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ อันนี้เป็นสูตรของตัวเองเลยค่ะทุกคน สูตรใครสูตรมันเนาะ เห็นบางคลิปนะคะเขาจะไปคั่วก่อน อันนี้เราไม่คั่วค่ะ เราต้มไปเลย เนี่ยค่ะ ก็จะมีหอมแดงนะคะ เราจะมีตำไปแล้วด้วยนะคะ อันนี้คือเราจะหั่นใส่ เพราะว่าเราชอบกินหอมแดงค่ะ แบบไม่ต้องเละมากค่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องลงไปแล้ว เราก็ตามด้วยหมูเลยค่ะ อันนี้เราไม่รวนเลยนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ซี่โครงหมูนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆล้างให้สะอาด เราก็นำมาใส่หม้อเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปเลยจ้า ใส่สิคะหาทัพพีตักใส่นะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการปิดฝาไปก่อนค่ะทุกคน รอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งเนาะพอหมูสุกกำลังดีแล้วนะคะ เราจะนำฟักที่เราหั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะเดี๋ยวเรารอให้ฟักสุกก่อนนะคะทุกคน เราค่อยมาปรุงรสกันค่ะ พอฟักสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรุงรสกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ รสหมูค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ช้อนโต๊ะ แค่1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ ก็จะใส่เป็นน้ำปลาร้านะคะ เราใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ แล้วก็ใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะด้วยกันค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เพราะว่าในผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาร้าก็จะมีความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มเค็มสักนิดนึง หลังจากที่ใส่เครื่องครบแล้วนะคะ เราก็จะทำการชิมนะคะว่าจะถูกปากหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกปากก็เติมเครื่องเพิ่มเติมได้นะคะ จริงๆต้องมีใบแมงลักใส่เข้าไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แต่ว่าเราไม่มีนะคะ เราก็ใส่แค่ต้นหอมอย่างเดียวค่ะ กินอะไรก็ไม่สู้คู่กับข้าวเหนียวค่ะทุกคน กินแกงฟักใส่หมูซี่โครงหมูเนาะ กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ แกงฟักใส่ซี่โครงหมูกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บอีหลีจ้า เป็นเมนูง่ายๆที่ทำไม่ยากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจี๊ยบปุณณดาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ